สวัสดีชาวเมถุนทุกคน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด นี้ บอกเลยว่าการสื่อสารของพวกเธอคือพลัง ฉันขอย้ำเลยว่าพลังจริง ๆ นะ เพราะอะไรนะหรอ ลองนึกภาพนะ มีโปรเจกต์ที่อยากนำเสนอหัวหน้ามานานแสนนาน เดือนนี้แหละจังหวะดี กล้ากล้าหน่อย ใช้เสน่ห์ในการพูดของชาวเมถุนเข้าใส่รับรองปัง หรือใครที่กำลังเขินเขินๆอยากสารภาพรัก อย่ามัวแต่เก็บไว้ในใจ พูดออกไปเลย ฉันเคยเจอเพื่อนเมถุนคนหนึ่ง เขาเป็นคนเก่งมาก แต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก จนวันหนึ่งเขาตัดสินใจพูดในที่ประชุม โอ้โห ไอเดียเขาเจ๋งมาก จนหัวหน้าต้องชม เขาบอกว่าเดือนนี้มันเป็นใจให้ฉันพูดจริง ๆ แต่จำไว้นะ การสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่พูดเก่ง แต่ต้องฟังเก่งด้วยนะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วเอามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีผ่านการสื่อสาร เพราะฉะนั้นจงใช้พลังนี้ให้เต็มที่ สรุปง่ายๆเลยนะ กรกฎาคม